สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเปิดตัวกันกลางทุ่งนาค่ะ ชื่อช่องรายการว่าว่าเอาดีดี เออรายการนี้ก็จะมาแชร์การเอาเอ้ยไม่ใช่
หมายถึงว่าแชร์เรื่องราวเวลาที่เจนจะทำอะไรนะคะในเกี่ยวกับชีวิตเจนไม่ว่าจะถ่ายคอนเทนต์ถ่ายละครเจนก็จะมาแชร์นะคะว่า
เอาดีๆมันขนาดนี้เลยเหรอ เออก็อยากจะให้รู้นะว่าทุกคนแบบเจนอะจริงจังมากเกี่ยวกับเรื่องการแสดงหรือการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าจ้างเหอะขอลองจ้างได้ไหม ขอแค่นี้เราทำกันขนาดนี้ อันนี้คือโปรเจกต์แบบเออลงไอจงไอจีแต่เราก็ production ยิ่งใหญ่เวอร์จริงๆก็อยากให้ pan ให้เห็นนะแบบรีฟง reflect rim light โอ้โหต่างๆ สวยมาก ไม่นี่หูติดนี่ยังท้องฟ้าเลย อันนี้ท้องฟ้านี่เราประดับเองนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นตอนกลางคืนที่เราสร้างโดมขึ้นมาแล้วก็เป็นเออจอ แอล อี ดี แล้วก็ทำเป็นแบบว่าเป็นท้องฟ้าเป็นทุ่งนานะคะ ก็โอ้โหทุ่มเทมาก <laughs> เออเอาเป็นว่ารายการนี้อยากให้ติดตามดูชีวิตเจนว่าเจนทุ่มเทขนาดไหนไม่มีอะไรหรอก คือตอนนี้ว่าไม่มีอันจะกินแล้วจ้างได้ไหมยูทูบเราถ่ายทำกันกลางทุ่งนาแดดร้อนๆแบบนี้ เป็นไง ทุกคอนเทนต์เราตั้งใจ เออ
ซูซาซาปาตังกาปาตังกิซูซูเซเซปาตังกิ
เบี่ยงได้อีกนิดเอ๊ะไม่ได้ละอันนี้สุดละ
อันนี้เป็นลุคอะไรนะครับตอนนี้แต่ง
อันนี้ลุคเป็นลุคอีนวลลุคที่เจนนิสเล่นก็คือในเพลงบินใบงิ้ว ชื่อเรื่องว่าเพลงบินใบงิ้วรับบทเป็นนวลแสงนวลนะคะ ก็เป็นคนโง่ที่รักผู้ชายมาก แล้วก็โดนแม่ผัวด่านั่นนู่นนี่ก็ไม่เข็ดอยากจะได้ความรักอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้มาดูกัน เพราะว่าเราต้องใส่เราต้องใส่ character ครบในครบเราไม่ได้เล่นเป็นอีนวลนะ เราจะเล่นเป็นพี่พีทชอบมากชื่นชอบมากก็ขอบคุณนะคะ ที่ cover แบบตามแสงนวลเดี๋ยวหนูวันนี้หนูมา cover พี่พีทบ้างนะคะ ฝากด้วย
สามสองหนึ่ง action
ทำไม มึงจะเฮียอะไรมึงจะอะไรนักหนาก็คนเลิกกันน่ะ แม้แต่กางเกงในของมึงมึงก็เอาคืนไปด้วย เขาบอกว่าเมื่อกี้ที่เล่นไปอ่ะ ก็คืออยากได้ความแบบไหลสะบัดกว่านี้อีก ทำไม
ได้ล่ะ
อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ค่อยเดินทำไงได้ล่ะทำไมคือเริ่มอยู่ตรงนี้ฮะ
ใช่ทำไม
โอเค
อารมณ์แบบเอาเป็นซิทคอมก็ได้นะ
ทำไมทำไม
เออ ได้อยู่นะ
ได้ไหมคือเราโฟกัส acting ก็ว่ายากแล้ว อันนี้เราต้องโฟกัสคำพูดให้งับคำเนี่ยมันตรงกับบทให้มัน sync กัน ซึ่งถามว่ายากไหมยากมาก แล้วเล่นเล่นเนี่ย acting นี่คือต้องให้เป็น comedy ที่สุด แบบใส่ความเป็นพี่พีทให้ได้มากที่สุด แล้วดูชะนีอย่างหนู หนูจะเป็นได้เหรอคะ พี่พีทว่ายังไง ฮะ มึงพูดจบยังฮะ มึงจำไว้นะวันอังคารวันสีชมพู วันฟู้ดแพนด้าลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่งฟรีทั้งวันส่งฟรีทั้งแอป ถ้ามึงอยากแดกแต่นะวันหลังมึงก็สั่งสิ อีแกอี
เดี๋ยวเอาหัวกล้องมาใส่
ฟ้าไม่ได้โกรธหรอก
แรงแรง
หน้าไม่เหนื่อย เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม ตอนนี้คือไม่มีแบบ energy จะคุยกับท่านผู้ชมแล้ว แบบเออ เสียงก็ไม่มีแล้ว ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปเปลี่ยนลุคกันค่ะ เป็นลุคแม่จอมนะคะ เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวรู้
เยอะเยอะ
อุ้ยไม่ได้เยอะๆมึงเยอะอะไรให้กูเล่นตรงนี้เดี๋ยวกูตกน้ำ อ่าทุกคนคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเปลี่ยนลุคเป็นลุคแม่จอมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราอ่ะจะแซ่บขนาดไหนจะสู้แม่ต้อมรัชนีกรได้หรือเปล่า ก็คือเปลี่ยนลุคหมดเลย เรามีแบบเครื่องวิกเครื่องหัวชุดเอยเราเตรียมมาหมดแล้ว รับรองว่าปังแน่ พี่พีจะต้องแบบโอ้โหยอแล้วอย่างเงี้ยเลย เรื่องราวตอนนี้กำลังจะแปลงโฉมเป็นแม่อีจอมนะคะ เออยังไงปากแดงมาแล้วแม่อีนวลมายังองค์ลงแล้วนะมึงฝันไปเถอะกูจะบอกให้ขอโทษค่ะ ติดหนวดอยู่ มึงฝันไปเถอะเอาไม่ใช่ยังขอโทษ
อย่าจามนะจามนี่ฮาเลยนะ
เงินหมุนหล่อย
เหมือนอะไรคะถ้าผู้ชมทายสิเหมือนอะไรเอ่ย
แบน
อีนวล มึงยังไม่วางสปาต้าลงอีกเหรอฮะ หรือมึงอยากแดกบาเลต้ากู เออ อืม อีนวลอีอุบาท
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวลา
ไปแล้ว คุณถอยอีอุบาทเราก็กำลังจะเริ่มถ่ายทำกันแล้วนะคะแล้วก็บทแม่ก็คือยาวมากต้องมีท่อนแรป แบบสุดๆแบบปัง
คุยกับใครครับ
ๆคุยกับใครก็ไม่รู้ อะไร ว้ายตายแล้วอีอีอุบาทกูอยากจะรู้นะว่าคนอย่างมึงเนี่ยเมื่อไหร่จะตายหาตายโหงไปจากลูกกูสักทีฮะชีโอ้ยหน้ามืด
เอาน้ำ
เติมน้ำหวานไหม
น้ำหน่อยครับ
พี่ไม่ได้หายใจช่วงแรกแล้วมันแบบพอพี่พูดด้วยความแบบอารมณ์อ่ะมันทำให้แบบอากาศด้วยอะไร
เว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  มึงมาคุยกับกูนี่ มึงมาเลยมึงมา มึงมา ไป ไปไหน
เปลี่ยน
เปลี่ยนลุคไงเป็นจอมไง
เป็นจอม
หมดแล้วเนาะ
เทปเมื่อกี้
หมดแล้วนะหมดนะ
น่าจะได้หมดแล้วแหละ เออมันเหนื่อยเหมือนกันนะ เมื่อกี้หน้ามืดจริงๆท่านผู้ชม มันใช้ energy มหาศาลเวอร์แบบไอไอไอในคลิปก็คือต้องโดนด่าว่าแก่ อันนี้รู้สึกว่าแก่จริงๆแล้วอะ คือว่าไม่ได้นะมันเหนื่อย แล้วคนที่แบบโคฟใน TikTok เนี่ยต้องยอมใจพี่พีจริงๆเขาเก่งอะ ไหวได้ยังไงอะเล่นได้ทุกตัว เอาอยากได้แบบหล่อแบบมาร์คตวนเลยอะ เกินไปปะ
แล้วติดหมวก
มันไม่ได้แต่หนวดอันนี้แหละ
อ่าทุกคนเดี๋ยวต่อไป หมวยค่ะ
คุย
หนวดเข้า หนวดเข้าปากอ่าทุกคนคะเดี๋ยวรอลุคต่อไปนะคะ เป็นไอจอมค่ะ เป็นผู้ชายดูซิว่าจะหล่อขนาดไหน เออรอดูเลย เป็นยังไง รู้สึกว่าหล่อเหมือนมาร์คตวนเลยอะตอนเนี้ย
เป็นมาร์คต้นตอนมีหนวด
เป็นแบบมาร์คตัวลืมเกินหน่อย มึงวางสปาต้าลง หรือมึงอยากแดกบาเลต้ากู มึงยืนเรียงกันสามตัวแบบนี้ เดี๋ยวกูก็ยิงแม่งแบบมัมเท่ง โหน่ง
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่าบะบะโยโยเอะไปเอะบะเอะโยโยไปเอะไปไปโยโยไปไปเอะ
กูไม่เหลือเอเนจีทำงานแล้วนะ วันหนึ่งกูเป็นกี่ตัววะ
ได้ได้
นี่มึงสะใจมากใช่ไหมคะ
ก็แบบ
นี่มึงสะใจมากนักใช่ไหมคะนี่มึงสะใจมากนักใช่ไหมคะโอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยเหมือนคุณยายวรนาถมากอ่ะ
อันนี้เอามาให้แม่ตอนแรก
ไม่อีเอาเอาเอามาให้ไอ้บทชาวบ้านที่ปีนต้นปอถ่ายรูปไง เอาเร็วออกไปทำงานเร็ว อีดวน โกได้แล้วโกได้แล้ว ได้ได้เปลี่ยนเป็นชาวบ้านชาวบ้านค่ะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมเรากำลังจะเปลี่ยนลุคเมื่อกี้เป็นลุคไอจอมไปแล้ว ติดหนวดติดเขานะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเปลี่ยนเป็นลุคชาวบ้านหนึ่งที่แบบว่ามาแอบฟังเวลาเขาตีกันทะเลาะกันแบบความขี้เสือกของชาวบ้านในซอยแบบได้ยิน เสียงอะไรวะ อุ้ยอยากดูอยากรู้ เดี๋ยวรู้กันว่าเป็นยังไงเสือกยังไง
ไปแล้วเหรอเปิดฝาไปเลยเดี๋ยวเห็นโลโก้ เอามือถือไปด้วยสมมติว่ามีมือถือปะเอามือถือมา
เดี๋ยวเอามือถือ มือถือเก่าๆ
เขาตีกัน
ไม่ครับตรงนี้ไม่ให้ผ่านครับ
ยายครับยายไปไหนครับ
ยายว่ายายจะไปดูเสียงเห็นเสียงมันดังอ่ะยายอยากดู
เสียงอะไรอะยาย
ไม่ต้องทำเสียง
อ๋อไม่ต้อง
มันทำยังไงนะยายมันทำยังไงเวลาคนแก่ทำยังไงเสียง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่รู้ยายว่าไม่รู้เหมือนกัน
เคี้ยวเคี้ยวเหมือนเคี้ยวอะไรอยู่ในปากด้วย พูดไปด้วย
แม้แต่เกงในของมึงมึงก็เอาคืนไปด้วย นวลนวล ทำไงได้ล่ะเมื่อลูกชายที่รักของแม่ชอบอีนวล
เพลงเดียวค่ะ
คนละแสงเลย
เรื่องเสือกเอาไว้ใจยายเถอะ
นี่เราแต่งแต่งนานแค่ไหนคะ
โอ้ยเจ็บหลังห้านาทีเท่านั้นน่ะหลาน
แล้วถ่ายอะ
ถ่ายหนึ่งนาที ไอ้เหี้ยไว้ไปไหนวะ
สบายดีไหมพวกเอง
สบายดีครับยาย
เออโตเป็นผู้เป็นคนนะลูกนะ หน้าตาทรงแบบเนี้ยเหมือนคนติดยาเลยมึงกินให้มันกันเยอะๆหน่อยเฮ้ย
ผมไปต้มอยู่นะผมไปต้มข้างหลังนะยาย
บอกกี่รอบแล้วเนี่ยเลิกต้มใบกระท่อม
ต้มมา
ใบท่อม
ต้มมาม่า
ต้มมาม่า
โอ้ลอย
แต่จริงๆผมซื้อมาจากยายนะเนี่ย
มึงอย่าไปพูดสิไอสัตว์ถ้าพ่อแม่มึงได้ยินทำไงฮะเฮ้ยว่าแต่ไหนเอาเอามาให้กูสักใบดิ
ใบท่อมเหรอครับ
กัญชาดิไอสัตว์ตอนนี้มันถูกกฎหมายอ่ะเอ้ย มึงนี่ไม่ติดตามข่าวมึงรู้จักเปล่าติ๊กติ๊กตกอะ ทำไปแล้วปวดหลัง เสร็จแล้วมึงคัดยังอะ
ยัง
มึงไม่คัดกูก็เล่นอยู่นั่นน่ะ
คือเดี๋ยวซีนต่อไปก็คงจะต้องเป็นเอ่ออีนวลขึ้นมอเตอร์ไซค์ เออเบื้องหลังว่า ไม่รู้เรื่องแล้วพูดจาไม่รู้เรื่อง เอานี้มันเบลอร์ไปหมดแล้วอะไรวะอะไรกันเนี่ย
แล้วแล้วเติ้ลเป็นมอไซค์แล้วใครถ่ายวะ
ก็ตรงนี้เลยปะ จริงๆเราว่าตรงนี้เรายิงเข้าป่าเนี่ย
อ๋อมอไซค์นี่เหรอเออ
แต่ว่าอันเนี้ยของร้าน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเอ่อมีปัญหาก็คือฉากจบของอีแสงนวลมันต้องแบบมันต้องไปอ่ะเพราะมันโมโหแต่ไม่รู้ว่าจะไปยังไง กำลังคิดอยู่ว่าจะไปยังไง
น่าได้
ได้ป่าวะเออถกอ่ะถกอ่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นงสัน
เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
สั่ง อ๋อไม่มีอะไรจ้ะ สั่ง เออจอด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  โอเคสำหรับคลิป YouTube วันนี้นะคะ ช่องรายการชื่อว่าเอาดีๆ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นรถกลับบ้านชุดนี้เลย และที่สำคัญนะที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ครัวยายไก่นะคะ ที่ให้ location แสนสุดปังของเรามีทุ่งนานะคะ บรรยากาศดีและที่สำคัญนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับอาหารอร่อยๆนะคะกะเพราแห้งๆคือเด็ดมาก ถามหน่อยว่าร้านอยู่ตรงไหนคะ location อยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่คูซ้ายมีนบุรีค่ะ เลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้า ครัวยายไก่นะคะ ร้านเปิดเปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์ปิดจันทร์อังคารค่ะ
อ่าอาหารอร่อยจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองชิมนะคะ แล้วก็มีบรรยากาศทุ่งนงทุ่งนาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ได้เลย ได้เวอร์ รับรองว่าปัง ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ อ่ะ
พูดจบ
พูดจบ พูดจบไปแล้วอะ
เอาปิดด้วยนะ
ใช่ไงเมื่อกี้ปิดไง
ฝากติดตาม
อ๋อ
อะไรไม่มี
อ๋อ รายการเราอ่ะไม่มีโฟงไม่มีฝากอะไรทั้งนั้นอยากดูก็ดู เราเราทำไปเรื่อย เราทำเล่น ก็เพลินๆนะคะ ทุกคนกดก็แค่กดเข้ามาดูสักห้าวิก็พอค่ะ จะได้มียอดวิวเพิ่ม ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่รับชมสวัสดีค่ะ